วันนี้จะมาสอนเทคนิคการใช้ดาบคาตานะมือเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ tutorial วันนี้วันจะมาสอนท่าดาบคาตานะมือเดียวแบบง่ายๆค่ะ เป็นการฟันกากบาทนะคะ หรือตัว X นะคะ วันนี้วันใช้ดาบคาตานะแบบไม่มีคมนะคะ เป็นดาบซ้อมของวานเองค่ะ วานจะจับดาบที่มือขวานะคะ เวลาฟันนะคะง่ายมากเลยนะคะ จับดาบมือขวานะคะ จากนั้นดึงขึ้นมานะคะ แล้วเอามือซ้ายช่วยจับนะคะ พอดึงขึ้นมาช่วยจับลักษณะนี้นะคะ ดึงขึ้นมาช่วยจับนะคะ จากนั้นฟันเฉียงจากขวา ไปซ้ายจากบนลงล่างนะคะปุ๊บเสร็จปุ๊บนะคะ ดึงขึ้นมาเป็นกาดก็ได้กาดหัว จริงๆมันก็คือกาดหัวเสร็จแล้วมันหมุน แล้วฟันต่อ จากซ้ายไปขวานะคะ1 2 1 2นะคะ เวลาเราฟันนะคะ ขาเราจะมุฟเมนต์เดินตามด้วยก็ได้ หรือจะถอยหลัง แล้วก้าวได้หมดนะคะ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะคะ แต่ว่าข้อห้ามคือเวลาฟันดาบคาตานะนะคะ พอฟันไขว้ลงไปแล้วนะคะ สุดแขนขวาละ หยุดนะคะ อย่าไปฟันจนมันแบบจนตัวเราบิดจนตัวเราเหวี่ยง เพราะว่าถ้าใช้ดาบคาตานะจริง ๆนะคะ มันอาจจะบาดโดนขาเราได้ ฉะนั้นให้ระวังนะคะ ฟันแล้วล็อกล็อกนิ่งแล้วหยุดล็อกนิ่งแล้วหยุดหยุดแค่นี้พอ ไม่ใช่ฟาดแล้วก็เบี่ยงไปนู่นเลย อันนี้ไม่เอานะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครกลัวโดนขานะคะ อีกเทคนิคนึงก็คือ เวลาฟันเฉียงมาฝั่งไหน ให้ก้าวขาข้างนั้นหลบ นะคะก้าวขาหลบ เพื่ออะไรไม่ให้โดนขาตัวเองนะคะ แต่เนื่องจากวาน เป็นดาบซ้อมนะคะบางทีมันก็ทำท่าที่อาจจะมีการก้าวมาข้างหน้าพร้อมฟันดาบด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือแล้วแต่เรานะได้หมด แต่ถ้าเกิดเพื่อความปลอดภัยนะคะ เวลาฟันทางไหน ให้ก้าวขา หลบไปอีกทางหนึ่งนะคะ ก็จะปลอดภัยมากขึ้นสำหรับคนใช้ดาบจริงนะคะปั๊บปั๊บนะคะ หรือปั๊บปั๊บฟัน ลงขึ้น นะคะ ลักษณะนี้นะคะ ใครอยากเร็วขึ้นก็แค่ หมุนเลย เห็นไหมหมุน หมุนไปหมุนกลับได้เวลาฟัน นะคะ ฟันลงเสร็จปุ๊บหมุนขึ้น ฟันกลับ หมุนขึ้น ฟันกลับ หมุนขึ้น ฟันกลับนะคะ เวลาฝึกก็ฝึกอยู่แค่นี้นะคะ ฝึกอยู่แค่นี้ ฟัน ฟันนะคะ หรือยกขึ้นเลยแล้วก็ฟันก็ได้ นะคะ ได้หมดยกขึ้นฟัน ได้หมดนะคะ และนี่ก็คือท่าดาบคาตานะง่ายๆในวันนี้ค่ะ ค่ะท่าดาบคาตานะในวันนี้นะคะ ก็คิดว่าเป็นท่าที่ง่ายมากๆ แล้วก็ทุกคนน่าจะทำตามได้นะคะ ใครใช้ดาบจริงก็ระวังระวังหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามมาได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของวานก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะ กด subscribe ไว้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ